แล้วทุกคนเจอแล้วค่ะ เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดเหลืองแคนตาแลนนะคะ นี่แหละเห็ดตัวนี้แหละพี่ประกวางเก็บขายจ้ะทุกคนอุ้ย ออกแล้วค่ะ แล้วก็ดอกใหญ่แล้วด้วยนะจ๊ะเนี่ย ก็คือกำลังกินเลยค่ะ โอ้นี่ ดอกประมาณนี้กินได้เก็บได้จ้ะเพื่อนๆป้ากวางก็คิดว่าเขายังเป็นดอกเล็กๆอยู่นะคะ กะว่าจะมาสำรวจเฉยๆสงสัยต้องมาเก็บแล้วค่ะทุกคน มาค่ะมาเก็บกันจ้ะ โอ้โห โชคดีมากเลย ดอกกำลังงามจ้ะเพื่อนๆดูสิ เนี่ยค่ะกำลังกินเลย แคนตาแลนจ้ะแคนตาแลนเห็ดเหลืองนะคะ หรือว่าเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะ นี่ตรงนี้โอ้โหมันหลบจ้ามันหลบ <laughs> นี่เหลืองอลาม นี่ หญ้ามันคลุมเนาะพี่น้องเนาะ ดูยากอยู่นะคะแรกๆมันยังไม่โตเท่าไหร่ดูยากอยู่จ้ะต้องแบกหานะคะนะเนี่ยเยอะเลย นี่ โอ้ย หยิบออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัด เป็นปุ่มเลยพี่น้อง ปีนี้ฝนดีจ้ะสงสัยเห็ดจะเยอะอยู่จ้ะ ดอกกำลังอร่อยเลยค่ะประมาณนี้ ก็ตัดตูดมันทิ้งไว้ในป่าเนาะจ้ะเนาะมันจะได้เป็นเชื้อจ้ะ ปีหน้ามันจะได้เกิดใหม่อีกจ้ะเพื่อน ถ้าเจอมันก็จะเจอเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันจะเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยนะจ๊ะเห็ดอันนี้นะ ถ้าเกิดว่ามันออกเยอะๆเนี่ย เก็บขายจ้ะ ได้ราคาดีมากจ้ะเพื่อนๆจ๋าเห็ดยี่ห้อนี้นะ อร่อยจ้ะ มันซ่อนจ้ะมันซ่อน โอ้โห ดอกนี้ ดอกใหญ่ เนี่ย 3-4 ดอกเลยจ้ะเนี่ย นี่จ้า นี่ประมาณนี้ยังเล็กเกินไปจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะกำลังตะมุตะมิเล็กๆนะจ๊ะกำลังเริ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ อันใหญ่ๆก็เริ่มจะมีแล้วค่ะเนี่ยมันอยู่ใต้หญ้าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกินจ้ะอย่างเงี้ยกำลังกิน แต่อย่างเงี้ยเล็กเกินไป ผัดใส่ไข่ก็อร่อยเพื่อนๆนี่ โอ้ตรงนี้เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลย เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะยังเล็กๆอยู่ นี่ เล็กไปค่ะ ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นี่ก็ขึ้นพรึบแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห เนี่ยค่ะ บุ้งขน ตัวเบ้อเร่อเลยพี่น้องบุ้งขนจะบุ้งขน นี่ ตะมุตะมิ น่ารัก โอ้ พี่น้อง อันนี้ดอกใหญ่ค่ะ นี่ดอกใหญ่ อ้าว เต็มเลย โอ้โห มันต้องแหวก มันต้องเลิกเนาะ <laughs> แม่เจ้าประคุณเอ้ย กำลังงามเลยค่ะ ดอกกำลังงาม กำลังอร่อยแกเอ้ย นี่ เล็กๆ ก็ปิดไว้ก่อน โอ้โห หลายดอกเลย โอ้ เอ้า ยิ่งเปิดยิ่งหา ยิ่งเจอ นู่น โอ้ย ลามไปนู่นน่ะ เอ้ย เนี่ย เวลาแหวกก็ต้องแหวกให้มันเป็นเวิงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันลามเนาะจ้ะเนาะ เห็ดเนี่ย ดอกนี้ดอกใหญ่ สวยมากดอกนี้ กำลังอ้อๆ นี่ค่ะพี่น้อง ได้ครึ่งถังน้อยๆ นึงจ้ะ เดี๋ยวป้ากวางจะเอาไปทำแซนด์วิชเห็ดอร่อยๆ นะคะเนาะ เห็ดใหม่ๆ หอมๆ นะคะ โอ้โห อร่อยสุดยอดมาก สำหรับวันนี้ป้ากวางก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หากถูกใจคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ากวางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้โชคดีและสวัสดีจ้า